ยังเลย
ลุงชายพับข้อเสียดีๆก็ดู
ขอกงขอไก่เขาให้ลือไปเลย
ลุงชาย มื้อนี้นางเอกเฮามีแต่ผู้งามๆเด้มื้อนี้เฮามาถ่าย MV อะ
แม่น แต่ภูมิกับก็ยังงาม
เบิ่ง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 แต่ข้างหลังก็รู้แล้วว่าอันนี้ปานใด
แต่ภูมิกับยังงาม
ผู้กำกับไสพุ่นน่ะผู้กำกับ เอาย่างไปหาผู้สาวกูดูไปจีบสาวนี่สาวนี่
ผู้ใดปวดเหี่ยวเนี่ย
ลุงชายโอ๊ต
เอาจีบสาวเบิ่งก็ดู
ถ้ารักคนฟันดีมีอุปสรรค
นะ
ลองมารักคนฟันหักอุปสรรคไม่มี
อย่าว่าฟันหักต่อของเจ้าฟันไม่มี
รอฉากสุดท้ายแม็กไปเปลี่ยนเสื้อลูก
<laughs> เอ้ย ฮะ
ตั้มกับนางเอกมา
เดี๋ยวทำตายังแห้งขาด
ไม่ใช่จีบสาวจีบสาวให้เบิ่งแหน่จีบสาวให้เบิ่งแหน่ สิจีบสาวคนใดมื้อนี้ นี่ๆๆๆหุ่นส่ำกันเลยหุ่นส่ำกันเลย
มักอายบ่
ฮะ
มักอายบ่ บ่มัก โอ้ทำไมบ่มัก
เอาผ้าปิดจมูกออก
อืม
เดี๋ยว เจ้าเอิ้นแทนโตกับพ้องมาหยังก่อนเมื่อกี้
อาย <laughs>
อ้าย ป๊าดข้อยนึกว่ามันเป็นทวดเขา <laughs>
เมื่อกี้เรียก
ข้อยนึกว่ามันเป็นทวด <laughs> ยับใกล้ๆผู้สาวได้ไหมล่ะสิจีบสาวเนาะ เอาถามตรงถามชื่ออยู่จังหวัดอิหยังก็ว่าไปตั่ว
เจอหนูหลายครั้งแล้วจำชื่อหนูได้หรือเปล่าหรอก หนูชื่ออะไร
อิหยังที่มันป๊อกแป๊ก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 มาว่า
ฝน
ไม่ใช่ หนูไม่ได้ชื่อฝน ร้องไห้แล้วเนี่ย
ชื่อฝน
หนูไม่ชื่อฝน
อุ๊ย อุ๊ยฝนผู้นั้นเนาะ คนละคน
มั่วแล้วจะร้องไห้แล้วเนี่ยเจอหนูกี่ครั้งแล้ว ของหนูอยู่ตามพื้นเนี่ยเรียกว่าอะไรชื่อหนูอะ
ขี้ไก่โป
ไม่ใช่
อะไรขี้เกียจโป
หนูไม่รู้จักอะ
นั่นขี้ไก่โป
อยู่ตามพื้นอะเขาเรียกว่าอะไรเวลาไปทะเลก็เจอเลยอะ
หอย
โอ้ย ผู้ใดสิตั้งชื่อลูกว่าน้อง
ก็ยุด
ให้ตัวเจ้า
บอกว่าไปทะเลนะ
ให้ตัวเจ้าบ่เอิ้นแมงกะพรุนน่ะ
ก็แหละทะเลอะไรทะเลอะไร
ได้ นึกออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอว่าน้องชายคุณแม่ขอร้องก็ดู ให้ปากก็ดูน้องชายคุณแม่ขอร้อง
ฮะ อ๋อแบบนั้นนะ
เฮ็ดหน้าก็ดูน้องชายคุณแม่ขอร้อง
น้องชายคุณแม่ขอร้อง โอ้ยอยากเว้ย
จีบสาวก่อน
ไม่ไหวเลย
เมื่อกี้เจ้าเอิ้นเขาว่าหยังก่อ
หลาน
อีเตี้ยบ่เจ้าเอิ้น
น้ำใส่ตาแล้ว
ไม่ใช่น้องใหญ่
น้ำใส่ตาแล้ว
อุ๊ย บ่ได้ปิดกัน
ลุงชายนี่นะ
เอิ้นเขาว่าอีเตี้ยบ่เบิ่งกับของกับของเตี้ยกว่าเขาอีก
แม่นบ่
เออ
ดูสีกันเลยเว้ย
ซื้อซีกันแล้วเว้ย
ว่ากัน
พูด
ไม่ไหวเลย
ไม่ใช่ นี่อีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งอีกผู้ห อีกผู้หนึ่ง ไปอีกผู้หนึ่ง ไปแม่
เออไปก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้มีการซุกก็เจ้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังก่อนจะเห็นหยังก่อนเมื่อกี้นี่ จะเฮ็ดหยังก่อนเมื่อกี้นี่ จะเฮ็ดหยังก่อนเมื่อกี้นี่
เห็นผู้ไม่แล้ว
เห็นผู้ไม้แล้ว
ไปก่อน
อ้าวทิ้งกันอย่างนี้
เห็นผู้ไม้ซุกสาว อื่นอีกทีมอีก
ว่า
เว้ย
ถามที่ล่ะ
ไล่เลี้ยงเช่นกัน
เจ้าเตี้ยก็เขาอีก
ถามมึงดู บ่ถามอิหยังก็ได้
ชื่ออะไร จะยังหนีไหมล่ะ จีบอยู่ไหมฮะ เออยังหนีไปไหนแล้วนี่
จะมาอย่างนี่
ชื่ออย่าง
สาวแพตตี้
ลาเพตตี้
จ้า
โอ้
มีฉายาบ่มีฉายาบ่
ชื่อมัน
ฉายาในวงการ
มีฉายาให้บ่มีฉายาให้ผู้สาวบ่
นี่ฉายาในวงการบ่
บ่เจ้าน่ะแหมตั้งฉายาให้เพิ่นแหม
โอ้ใช่ก็มีนั่นเนาะ
ฉายาหยัง
ใช่ก็ชายรัชชานนท์เด้
บ่ ตั้งฉายาให้ผู้สาวแหมแพตตี้อิหยัง
อ๋อ
แพตตี้อย่าง
แพตตี้ สวยน่ารักดีกว่า
เออ
อยู่เป็นอยู่เป็น
โอ้ ทำไมคุยกับพี่แพตตี้
ตกใจพี่นึกว่าจะสีธัญญาเมื่อกี้
คนละไอ้นี่เลย
ถ้าสีธัญญานี่ค่าแรงไม่ได้รับเลยนะ สวัสดีครับ อิเมจโจได
โอ้ชีเบียดโจไดต้องอันนี้
เอาไป ตั้มไปนู่นไป
อิเมจจะได้นั่นมันอัน
มาตั้มกับนางเอกมานี่กับลูก
เอ้าพาไปดมอย่างกันเนี่ย
มานางเอกวันนี้ลูก ดูแสบตาเองด้วยนะ เดี๋ยวให้น้องแสบก่อน
อุ้ย ยัง
งอก
ไม่ใช่ มันเป็นเวอร์ชันใหม่
ตั้มไปตรงนั้นถ่ายซ่อมหน่อยนึง แพทมาถ่ายรูปให้พี่หน่อย ตั้มหนูถือ
ไม่ใช่เจ้ากับ ถ่ายบอกครับ
บอกกับไผเออครับเนี่ย
บอกครับนี่น้องหอยนี่
รหัส
เฮ้ยว่ามันน้องหอยน้อง
น้องยัง
ฟ้าเอ้ย
โอ้โห
<laughs> ลืมแล้วเอ้าน้องยังเอ้า
บอก
เราอะแอบไปถ่ายตอนเขากำลัง
ใช่
ใส่ซอกคอ
เออเออน้องไส้
เรียกไปเรื่อยเลย
เอามา
เจอหนูกี่ครั้งแล้วไม่เคยคุยดีกันหนูสักรอบเลย
เออ
เสียใจเลยนะหนูแบบ
เสียใจทำไม
เสียใจ
ใครก็จำไม่ได้เนาะ
ใช่เปล่า
หยัง
<laughs> ไม่เห็นบ่ทางหลังนี่
เอ้า